ไหนๆ เอ็งก็มาแล้ว ข้าอยากให้เอ็งช่วยออกแรง ตามล่าไอ้พวกลูกศิษย์ไอ้คง ให้หน่อย จะได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
ถ้าเข้าป่า ถ้าเจอพวกมันแล้วก็ เอ็งก็เอามีดอาคม ที่ข้าไว้ลงไว้ให้เอ็งอะจัดการมัน แต่ก็ไม่ต้องฆ่ามัน เอามันมาให้ข้า หาผ้าถุงที่แม่เอ็งแบบติดเลือดเหม็นอะไรประมาณเนี้ย
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คjungle2นะครับ ครับทุกคนในวันนี้ก็ผมก็จะกลับไปหาอาจารย์ผมนะครับ ก็คือเมื่อวานผมก็ไม่ว่างนะครับ ทุกคน ก็ไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้ผมว่างเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ ทุกคน เพื่อจะไปฝึกวิชานะครับ ก็ไม่รู้ครับว่าตอนเนี้ยอาจารย์ผมอะกำลังทำอะไรอยู่นะ เดี๋ยวผมก็ต้องรีบไปหาท่านแล้วนะครับ ทุกคน ก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็อยู่บนโซนบนเลยนะ ก็จะใกล้ถึงที่อาจารย์ผมอยู่แล้วนะครับ ทุกคน แต่ว่าก็ต้องเดินทางอีกสักพักหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าผมจะเจออะไรหรือเปล่านะ ก็วันนั้นนะครับ ก็คือผมไปเจอกับชายคนหนึ่งนะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปหาอาจารย์ผมนะครับ ผมก็ไปเจอกับชายคนหนึ่งนะครับ ทุกคน ก็คือแกก็นอนนิ่งเลยนะ ก็นอนหมดสติอยู่นะครับ ผมก็ได้ไปช่วยไว้นะ ก็ไปเรียกแกนะครับ แต่ผมดูแล้วตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าน่าจะไม่ใช่พวกไอ้ผ่านะ หรือว่าลูกน้องไอ้พวกไอ้ยักษ์พวกนี้นะครับทุกคน ก็ดูผมดูแล้วมันลักษณะเขาก็คือเหมือนชาวบ้านเลยนะ ก็ผมก็คิดว่า น่าจะเป็นชาวบ้านนะวันนั้น ผมก็เลยไปทักดูอ้าวก็คือผมก็ถามแกแล้วนะก็แกก็บอกว่าเพื่อนแกถูกจับไป2 คนนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงนะ ผมก็บอกให้แกทำใจไว้แล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็เพื่อนแกก็น่าจะไม่รอดแล้วมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ก็ตอนนี้แกก็ปลอดภัยแล้วนะ ผมก็ได้ไปส่งแกที่บ้านแล้วนะครับ ก็ยายแกก็มารับที่บ้านแล้วนะทุกคนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางแล้วนะ ก็ขออย่าให้เจอยักษ์นะ ระหว่างทางนะครับ ผมว่ายักษ์มันน่าจะโหดขึ้นแล้วนะทุกคน เพราะว่าผมไม่เจอมันหลายวันแล้วนะ ก็ระหว่างทางก็ ขออย่าเพิ่งเจอพวกลูกน้องไอ้โผนด้วยยักษ์นะ ขอให้เดินทางแบบปลอดภัยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เสียงผมก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ผมคิดนะ ช่วงนี้ก็น่าจะมีเรื่องวุ่นๆให้อาจารย์ผมหลายเรื่องเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปหาแกสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมว่าพวกไอ้โผนกับไอ้ผาน่าจะไปก่อกวนท่านอาจารย์มูเซอร์บ้างแหละนะครับทุกคน เพราะว่ามันก็หลายวันแล้วนะที่ผมไม่ได้ไปหาเขาเลยนะครับ รู้สึกว่าป่าจะเงียบสงบมากเลยนะทุกคน ขออย่าเจอพวกไอ้ยักษ์ไอ้ผากับลูกน้องมันก็พอนะครับทุกคน เพราะว่ามันน่าจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับ มันไม่อยู่คนเดียวนะ ทุกคนดูนะ ก็ตอนนี้นะทุกคน ผมว่านะครับ พวกไอ้ยักษ์นี่น่าจะแกร่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วนะทุกคน เพราะว่าอันนี้แค่ผมเดาไว้นะ ผมไม่ได้ไปเจอพวกมันพักหนึ่งใหญ่ๆนี่ผมว่าพวกมันน่าจะแกร่งขึ้นแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงที่อาจารย์ผมอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็ครั้งนี้ผมเดินมาก็ ยังไม่เจอ อะไรผิดปกติเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีก ข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็จะถึงที่อาจารย์ผมพักแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าหน้านี้นะครับ พอเราเดินเนี่ย เสียงมันจะค่อนข้างดังเลยนะทุกคน เพราะใบไม้แห้งนี่เยอะมากเลยนะครับ ผมพยายามเดินเบาที่สุดแล้วนะครับทุกคน เหมือนผมจะเจอกับ ใครบางคนนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าคือใครนะ เหมือนเขาจะอยู่ไกลอยู่นะครับ ผมดูเหมือน ท่านอาจารย์มูเซอร์มากเลยนะครับทุกคน
ใครอ่ะ
ท่านเป็นใครเนี่ย
ข้ามูเซอร์อ้าว ลูกศิษย์ข้านี่เอง
หุย
นึกว่าใคร เข้ามาก่อน
ผมว่าแล้วนะครับทุกคน
ข้าก็นึกว่าใคร
ท่านอาจารย์ผมเอง เอา
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับท่านแต่
ไม่ได้เจอเองนานเลย
แล้วท่านเป็นไงบ้างเนี่ยช่วงเนี้ย
สบายดี ตามหาล่าผู้ไอ้คงด้วย
แล้ว ช่วงนี้มันเป็นไงบ้างอ่ะอ๋อไอ้คงเหรอท่าน ท่านไล่ตามพวกไอ้คง
ใช่
ไอ้คงที่เป็นอาจารย์หมอผีเหรอท่าน
ใช่แล้ว มันจับชาวบ้านไปแล้วก็จับลูกศิษย์ข้าไปคนนึงไอ้เจ้าโก้ไง
อ๋อมันจับเจ้าโก้ไปเหรอท่านเอ้ย
แต่ ช่วยมาได้แล้วแหละ ลูกศิษย์ข้ามือขวาของข้าก็ได้ช่วยไอ้เจ้าโก้มาแล้ว เราเองเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ผมสบายดีครับท่าน
ดีแล้วดีแล้ว
แต่ว่าผมไม่ได้มาหาท่านตั้ง หลายวันเลยอะแต่ว่า
ใช่ ไม่ค่อยเห็นเองเลย เองไปทำอะไรมาล่ะ
คือผม ไม่ว่างเลยครับท่าน จริงๆอ่ะผมก็จะมาเนี่ยแต่ว่าผมต้องช่วยน้าผมสร้างบ้านนะครับผมก็เลยไม่ค่อยว่างมาท่าน
ข้ารู้ข้าเห็น
อ๋อ ท่านเห็นด้วยเหรอท่าน
ข้ารู้หมดแล้วลูกศิษย์ข้าทุกคน ไหนๆ เอ็งก็มาแล้ว ข้าอยากให้เอ็ง ช่วยออกแรง ตามล่าไอ้พวกลูกศิษย์ไอ้คง ให้หน่อย จะได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
ถ้าเข้าป่าถ้าเจอพวกมันแล้วก็ เอ็งก็เอามีดอาคมที่ข้าไว้ลงไว้ให้เอ็งอะ จัดการมัน แต่ก็ไม่ต้องฆ่ามัน เอามันมาให้ข้า หาผ้าถุงที่แม่เอ็ง แบบ ติดเลือดเหม็นอะไรประมาณเนี้ย เอาไปคลุมหัวมัน ให้ของมันออกแล้วก็เอาพาตัวมาให้ข้า เอ็งน่าจะทำได้อยู่นะ
ได้ครับอาจารย์
แล้วก็เอาตัวมาให้ข้า ข้าจะเค้นว่าพวกไอ้อาจารย์มันคงเนี่ย มันอยู่ที่ไหน เฮ้ยพวกนี้เก็บไว้ไม่ได้จริงๆ
ก็คือ ลูกน้องอาจารย์คงใช่ไหมท่าน
ใช่เจอมัน ฝากจัดการแล้วก็นำตัวมาให้ข้าที เฮ้ย
แล้วถ้าเป็น ลูกน้องไอ้ผลนะท่านไอ้ผา
ฆ่าได้ก็ฆ่าไปเลยไอ้พวกนี้ ข้าไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันสักเท่าไหร่
อ๋อครับ
ถ้ามาหาข้า ข้าก็ฆ่าอย่างเดียว
ได้ครับ
ไม่พูดมาก เอ็งฆ่าได้ก็ฆ่าไปเลย เฮ้ย เสียดายนัก ที่วันนั้น เกือบฆ่ามันได้แล้วเชียว เฮ้ย แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์ไอ้คง เอามาให้ข้า ข้าจะเค้นมันเอง
โอเคครับ
วันนี้ข้าก็ได้มาคนหนึ่ง แต่มันยังเด็กอยู่ เฮ้ยข้าก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรมัน แต่ถ้าได้ไอ้คนโตๆหน่อย คงจะเค้นมันมือแน่ๆ เฮ้ย ก็ให้เอ็งออกแรงไปตามล่ามัน เฮ้ย
ก็วันนั้นนะท่าน ผมมีอะไรจะบอกท่านที่ผมจะมาหาท่านนะ
ว่ามา
วันแรกอ่ะผมมาโดนไอ้ยักษ์บีบคอเลยท่าน
ไอ้ยักษ์
ใช่ครับ
มือขวาของไอ้นี่นี่วะ ผานี่วะ
แต่ว่าผมมีสร้อยของอาจารย์ไงมันก็ทำอะไรผมไม่ได้ไง ผมก็เลย ซ้อมมันไว้กับสร้อยอะแต่ว่า ผมไม่คิดว่ามันจะถอดสร้อยได้ไงอาจารย์
ไอ้พวกนี้ มันมีอาคมแกร่งกล้า ก็ทำอะไรมันไม่ค่อยได้หรอก แต่ก็ทำให้มันเจ็บปวดได้อยู่
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันไม่ทำมันทำอะไรผมไม่ได้นะครับ
มันทำไม่ได้อยู่แล้ว ของที่ข้าไว้ให้เองติดตัว ก็ช่วยคุ้มครองเองได้อยู่
แล้วก็อีกวันหนึ่งอะท่านผมก็มาหาท่านเหมือนกัน แล้วก็นะผมไปเจอกับชายคนหนึ่งอะคือแบบผมไม่เคยเจอผมไม่ เขาไม่ใช่คนแถวเนี้ยผมก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขามาหาของป่ากับเพื่อนอีกสองคนอะทั้งหมดเขามาสามคนอะแต่ว่าเพื่อนเขาโดนจับไปสองคนนะท่าน ผมก็เลยบอกเขาว่า ก็ทำใจไม่ได้ว่า ก็คงจะไม่รอดแล้วแหละว่าโดนพวกไอ้ยักษ์จับไปอะ
คงไม่รอดแล้วแหละ ไอ้พวกนี้มันจับคนได้มันก็ฆ่าแล้วก็เอาไปเป็นภาชนะเอาไว้ไปล่าคนมาฆ่า เฮ้ย เก็บไม่ได้จริงๆไอ้พวกนี้ เอ็งก็ระวังตัวไว้ด้วยเข้าใจไหม
ครับท่าน
ของดีที่ข้าให้เอ็งไปก็พกติดตัวตอนเข้าป่าให้พกติดตัวตลอด มันก็จะช่วยเอ็งได้อยู่
แล้วทำไมท่านถึงมา อยู่ตรงเนี้ย
ข้าก็มานั่งสมาธิแล้วก็มารอไอ้พวกเร็วๆ ข้าจะได้จัดการ ถ้าเจอลูกศิษย์ไอ้คงข้าก็จะจับตัวมันไปเค้น ถามถึงที่อยู่พวกมันแต่ถ้าเป็นพวกไอ้พาแล้วก็ ข้าจะไม่ถาม ข้าจะฆ่าอย่างเดียว เพราะข้าไม่ค่อยชอบพวกมัน เฮ้ย พูดแล้วโมโห ถ้าเอ็งเจอพวกมัน พวกไอ้พาแล้วก็ เอ็งอย่าบอกว่าเป็นลูกศิษย์ข้าแล้วกัน ไม่งั้นมันก็คงจะฆ่าเองเหมือนที่ข้าจะฆ่าพวกมัน ก็บอกว่าเป็นชาวบ้านละกัน มันอาจจะ ถามเรื่องเองอย่างงุ้นอย่างงี้ให้เองไปกับมันก็เอาวิธีนั้นแหละ หาวิธีหนีจากมันให้ได้
ครับ
แต่ถ้าบอกเป็นลูกศิษย์ข้ามันจะไม่ถามอะไรเองมันจะฆ่าเองตรงนั้นเลย
ครับท่าน
มันก็คงโกรธข้าเหมือนกันที่ข้าฆ่าลูกศิษย์มันแล้วก็ตามล่ามัน
ก็ท่านอาจารย์ช่วย เป่าให้ผมหน่อยได้ไหม
เอาอะไรหรือ
เป่าแบบคาถาแบบเอาไว้ป้องกันตัวผมหน่อย
อ๋อได้ข้ามีใบไม้ เพื่อจะให้เอง หายตัวตอนที่เจอพวกร้ายๆได้ ไหนๆเองก็มาแล้วมานั่งตรงนี้
มันมีด้วยเหรออาจารย์
นี่ตรงนี้
มันมีของแบบนี้ด้วยเหรอครับ
มี แต่เรื่องนี้ วิชานี้คาถานี้จะบอกคนอื่นไม่ได้ เดี๋ยวข้าคอยบอกเอ็งแล้วกัน ข้าจะลงไว้ทีหลัง แล้วก็เอ็งค่อยมาหาข้า ข้าจะบอกวิธีใช้ แต่จะบอกกับคนอื่นไม่ได้ ข้าจะบอกแค่ลูกศิษย์ข้าอย่างเดียว เข้าใจไหม
นะครับท่าน
เอ็งนั่งสมาธิรอข้าไปก่อน ข้าจะทำพิธีให้กับเอ็ง เอาไว้ป้องกันเอ็ง ลงคาถาให้กับเอ็ง จงปลอดภัย จงรอดกับสิ่งร้ายๆ ใบไม้อันนี้ข้าจะเหน็บหูเอ็งไว้ พอข้าไปแล้ว เอ็งก็เก็บไว้ให้ดี เอาออกจากหูแล้วเก็บไว้ให้ดีนะ เข้าใจไหมไอ้ลูกศิษย์ของข้า อันนี้ก็จะช่วยเอ็งได้ เอ็งตื่นได้แล้ว แล้วเอ็งจะไปไหนต่อล่ะตอนนี้
ผมว่า ผมก็จะเดินทางกลับแล้วดีกว่าท่านเพราะว่า วันนี้ผมก็จะมาหาท่านอยู่แล้ว
ข้ารู้
ก็ถ้าผมเจอก็ ถ้าผมเจอกับลูกน้องนะไอ้คงใช่ไหมท่าน
ไอ้คง
แล้วผมก็จะมาให้ท่านนะ
ก็เอามีดที่อาลงอาคมมาทำลายมันบาดเจ็บ แล้วก็เอาผ้าถุงที่ข้าบอกไปคลุมหัวมัน
ครับ
ให้ของมันออกจากร่างมัน แล้วก็นำตัวมาให้ข้า
ครับท่าน
แต่ถ้าเป็นพวกไอ้พา เอ็งก็ฆ่าเลย เข้าใจไหม
นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะท่านอาจารย์
เดี๋ยวข้าก็จะนั่งสมาธิตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ข้าก็จะกลับละไปเค้นลูกน้องไอ้คงอีกคนหนึ่ง
ครับผม ตอนนี้ท่านจับลูกน้องไอ้คงเอาไว้ได้ใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ลูกศิษย์ข้าอีกคนหนึ่งจับไม่ให้ข้าแล้ว
แต่ว่ามันไม่บอกใช่ไหม
มันยังไม่บอก แต่ข้าก็จะเค้นมันจนให้มันบอกให้ได้ เฮ้ย ไม่น่าเลย ไอเด็กคนนี้ ยังเด็กอยู่เลย ไปเป็นพวกมันแล้ว เฮ้ย ก็คงโดนวิชาของไอ้คงสะกดไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวข้าหาวิธีออก เอาออกร่างไอ้เด็กคนนี้ แล้วก็ให้เป็นพวกข้า แล้วก็บอกที่อยู่ ฮะ ไป เอ็งก็กลับได้แล้ว ที่นี่มันอันตราย
ครับ
ไอ้ที่เหน็บหูไว้เอง ก็เก็บไว้ให้ดี
ครับ
เดี๋ยวข้าจะไปก่อน
ท่านอาจารย์มูเซอก็ได้กลับไปแล้วนะครับทุกคน ก็ท่านน่าจะไปหาบำเพ็ญบุญที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับทุกคน ก็ ผมก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะทุกคน ก็ผมก็จะเดินทางกลับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านอาจารย์บอกไว้นะครับทุกคน ถ้าผมเจอกับลูกน้องของไอ้คงนะ ผมก็ต้องจับไว้ท่านอาจารย์ผมนะ เพื่อเขาจะเค้นถามว่าถามเกี่ยวกับไอ้คงนะทุกคน ก็ถ้าเป็นลูกน้องไอ้ผาเนี่ย ไก่ยักษ์เนี่ยฆ่าได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องจับเป็นนะ ก็ถ้าระหว่างทางตอนที่ผมกลับนะ ก็ถ้าผมเจอนะ ผมก็พอดูออกอยู่นะครับทุกคนว่าลูกน้องไอ้ผากับไอ้คงเนี่ย มันต่างกันนะทุกคน ก็เราจะดูออกนะครับ ก็ถ้าผมเจอเนี่ย ผมก็จะ แต่ตอนเนี้ยผมได้แค่หนีก่อนนะทุกคน แต่ว่าผมได้กับของดีมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ขอท่านอาจารย์ให้มานะ ให้มาติดตัวนะครับทุกคน ก็วิชานี้ก็ท่านอาจารย์บอกว่าไม่สามารถบอกใครได้นะทุกคน ก็จะมีแค่ลูกศิษย์เขานะครับ ที่เขาบอกนะทุกคน ก็ท่านอาจารย์ผมก็จะถ่ายทอดมาให้ผมนะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนนะครับ ครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูพรุ่งนี้นะครับ ก็มารอดูกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้ผมเนี่ยจะเจอกับลูกน้องไอ้คงหรือเปล่านะ จะได้จับตัวมันไปให้อาจารย์ผมหรือเปล่านะครับทุกคน ก็รอติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ